ถ้าพูดถึงแมวก็มักจะนึกถึงความน่ารัก ขี้อ้อน หรือความสันโดษใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่ารอยสักแมวซ่อนความหมายที่ลึกลับและทรงพลังเอาไว้มากมาย ด้านหนึ่ง แมวคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความสง่างาม มันคือสัตว์ที่ไม่ยอมให้ใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง และใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของตัวเอง แต่อีกด้านหนึ่ง ในตำนานอียิปต์โบราณ แมวถูกยกย่องเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ การปกป้อง และเวทมนต์ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตเก้าชีวิต ซึ่งสื่อถึงการฟื้นคืนชีพ และความสามารถในการเอาตัวรอด รอยสักแมวจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนระหว่างความรักอิสระ ความสง่างาม และการมีพลังที่เหนือกว่า มันคือการประกาศว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยน แต่มีสัญชาตญาณที่เฉียบคม ถ้าคุณจะสักลายแมว คุณอยากให้มันสื่อถึงความลึกลับแบบไหนในตัวคุณ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และฝากกดติดตามช่อง Blackthornix ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุก passion มีเรื่องเล่า